ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับเครื่องเล่น CD Audio Vintage D2A คู่ สวยเสียงดีเสียงสดใสรุ่นยอดนิยมมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ DENON DCD 910 Made in Japan นะครับตัวนี้ผลิตปี 1988 นะครับอายุ 34 ปีแล้วนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับที่นักเล่นนะครับ เล่นกันเยอะมากมายนะครับหาเล่นกันนะครับรุ่นนี้เพราะว่า1ซ่อมง่ายอะไหล่เยอะไม่ค่อยรวนไม่ค่อยมีปัญหาใดๆเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับถ้าเจอช่างที่ซ่อมขาดๆก็คือจบนะฮะง่ายๆนะครับรุ่นนี้นะครับผมทำการบำรุงรักษาทุกสิ่งทุกอย่างภายในให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็น D2A คู่นะครับเสียงดีมากนะครับเสียงดีมากๆเลยนะครับเล่นได้ทุกอย่างนะครับทุกปุ่มกดได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีรีโมทให้นะครับสามารถเร่งลดเสียงได้นะครับมี2 output นะครับตัวนี้มี2 output นะครับใช้งานได้ทั้ง fix นะครับช่อง fix และช่องผ่าน volume หน้าเครื่องนะครับตัวนี้นะครับกดได้เลยนะครับผ่านรีโมทนะครับ แล้วก็ ตัวแปลงสัญญาณนะครับก็เป็น PCM 56P นะครับของ Birnbaum นะครับ2ตัวนะครับนะฮะ2 DAC 4 Time นะครับ Super Linear Converter นะครับตัวนี้นะครับสวยนะครับรุ่นนี้นี่สมัยผม เรียนอยู่ช่างกลสยามนะครับผมชอบมากเลยผมอยากได้มากๆเลยนะฮะแต่ก่อนเนี้ยโหอยากได้มากเลยนะครับแต่แพงน่าดูนะครับสมัยก่อนก็ เครื่องเกือบหมื่นนะฮะออกมาตอนนั้นนะครับหรือหมื่นกว่านี่แหละครับแพงมากนะครับแต่ว่าอยากได้นะครับก็ ไม่มีปัญญาซื้อเล่นนะครับก็ได้แต่ดูนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็หลุดหลังๆมาก็มาได้อีกเครื่องหนึ่งนะครับก็ผมก็เก็บไว้เล่นตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับก็เอามา ลงนะครับให้เผื่อว่ามีใครชอบนะครับอยากจะได้ไปเล่นนะครับก็จัดได้เลยนะครับตัวนี้สภาพสวยๆและเสียงดีนะครับอะไหล่มีนะครับหัวอ่าน KSS 210นะครับหาง่ายมากนะครับราคาไม่แพงนะครับตัวนี้สายพานเข้าออกต่างๆเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับโดยรวมนะครับสภาพสวยนะครับมีริ้วรอยบ้างนะครับด้านบนนะครับนิดหน่อยนะครับนิดเดียวนะครับนอกนั้นสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ ฝาเครื่องมานะครับเครื่องภายในนะครับสวยสะอาดตานะครับแผงวงจรขนาดใหญ่นะครับค่อนข้างที่จะแน่นนะครับค่อนข้างที่จะแน่นนะครับเรามาดูภาคเสียงกันก่อนเลยนะครับภาคเสียงก็จะมี digital filter นะครับตัวแรกเลยนะครับตัวนี้นะฮะ digital filter นะครับ SM นะครับ5807นะฮะตัวนี้เป็น digital filter กรองสัญญาณดิจิตอลก่อนป้อนเข้า D2A นะฮะ2ตัวนี้ นี่ฮะ D2A ซ้ายและขวานะครับ PCM 56P นะครับตัวนี้16 บิตนะฮะ16 บิต D2A นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ Sample and Hold นะฮะ Sample and Hold ก็คือตัว กรองสัญญาณอีกทีหนึ่งนะครับให้ ค่าเสี้ยนหนามต่างๆนะครับให้เป็นศูนย์เลยนะครับแล้วก็ก่อนส่งเข้ามาที่ ชุด Low Pass Filter นะครับกรองความถี่ต่ำที่ เป็นสัญญาณรบกวนต่างๆออกไปนะครับแล้วก็มาที่เข้าที่ op amp นะฮะ op amp ตัวนี้ก็ส่งเข้านะครับสัญญาณเสียง output ต่อไปนะครับแล้วชุดนี้ก็จะเป็น electronic volume นะฮะก็มีซ้ายและขวาตัวนี้ op amp 2ตัวนี้สำหรับเป็น pre หูฟังนะครับ pre หูฟังนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น decoder นะครับ decoder ยอดนิยมนะครับ decoder นะฮะ CXD นะครับ1125นะครับ แล้วก็ตัวแรมนะแรมตัวหนึ่งเป็นตัวตั้งนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี RFM นะฮะนี่ครับ Sony นะครับ CXA 1082นะครับแล้วก็ตัว Servo นะครับ CXA 1182 คู่กันนะครับคลาสสิกมากทนทานมากๆนะครับแล้วก็พวก drive มอเตอร์ต่างๆผมทำการย้ำปริ้นหมดเรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับต้องย้ำปริ้นนะครับเพราะว่ามันหลวมนะฮะเวลาเล่นไปเนี่ยก็จะมีปัญหาถ้าได้จากญี่ปุ่นมาแล้วไม่ทำเลยเนี่ยเดี๋ยวก็มีปัญหาครับนี่ผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ภาคจ่ายไฟต่างๆก็แน่นอนนะครับทนทานนะครับนะฮะแยกระหว่างดิจิตอลกับอนาล็อกได้เด็ดขาดนะครับหัวอ่านนะครับสวยงามนะครับ KSS 210นะครับ นี่ฮะเลนหัวยังใสปิ้งเลยนะครับเลนหัวใสปิ้งมากๆนะครับสายพานเข้าออกทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็หล่อลื่นนะครับกลไกต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างทำงานได้ทั้งหมดนะครับด้านหลังนะครับนี่ครับก็มีสัญญาณ fix นะฮะตัวนี้เป็นผ่าน volume นะครับเร่งลดเสียงที่รีโมทได้แล้วก็ digital out นะครับนะฮะแบบ coax กับ optical นะครับมีให้ทั้งหมดเลยนะครับสภาพสวยครับสภาพสวยก็มีริ้วรอยแค่หน้าปัดนิดหน่อยนะครับนิดเดียวนะครับนิดเดียว นะครับนอกนั้นก็สวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ค่อยเจอนะครับ910นะครับนานๆจะมาสักทีหนึ่งนะครับนานๆจะมาสักทีหนึ่งถ้าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ Super Linear Converter ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเสียงให้ฟังนะครับปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาทดสอบกันเลยนะครับแผ่น write แผ่นก๊อปต่างๆก็เล่นทั้งหมดนะครับแผ่นนี้ก็รอยเยอะพอสมควรนะครับรอยไม่ใช่น้อยๆนะครับ รอยเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ฟังนะครับ เสียงนะครับออกแนวเบสเด็ดขาดนะครับหนักแน่นสะอาดนะครับเสียงแหลมนี่ผิวใสนะครับรายละเอียดดี นี่ครับสามารถเร่งลดเสียงที่รีโมทได้นะครับ
น้องเป็นคนรักพี่เท่าไร พี่จึงเปลี่ยนใจ คอยหารักใหม่เสมอ หรือว่าตัวน้องเปรียบเหมือนผู้หญิงบำเรอที่คอยเสนอ สนองความต้องการ น้องไม่รู้คนที่เท่าไร พี่คงจำได้ สารชาติผู้ชายปากหวานเจอใครก็ทักบอกรักพูดจาชาชานกี่คนแล้วพ่อปากหวานที่ทำหญิงนั้นช้ำชอกอุรา ที่จริง เมียของพี่ก็มี คิดดูให้ดี ลูกตั้ง3-4แล้วนะ ยังทำเจ้าชู้ เมื่อไปอยู่ไกลตาเมียน้อยที่รู้อีกห้าพี่ยังมีนาง บอกว่าไม่มี น้องเป็นคนรักพี่เท่าไร บอกหน่อยได้ไหม ทำไมไม่ตอบเสียที ที่หนึ่งที่สองน้องคงไม่ใช่ละสิ พี่จ๋าช่วยตอบหน่อยสิว่าตัวน้องนี้ รักพี่เท่าไร ที่จริง เมียของพี่ก็มี คิดดูให้ดี ลูกตั้ง3-4แล้วนะ ยังทำเจ้าชู้ เมื่อไปอยู่ไกลตา เมียน้อยที่รู้อีกห้าพี่ยังมีนาง บอกว่าไม่มี น้องเป็นคนรักพี่เท่าไร บอกหน่อยได้ไหม ทำไมไม่ตอบเสียที ที่หนึ่งที่สองน้องคงไม่ใช่ละสิ พี่จ๋าช่วยตอบหน่อยสิว่าตัวน้องนี้รักพี่เท่าไร
ครับจบแล้วฮะเดี๋ยวผมลองหลอกเครื่องเปลี่ยนเพลงดูนะครับ กลับมาเพลงหนึ่งใหม่ครับ เพลง6ครับ เพลง9ครับ เพลง10ครับ กลับมาเพลงหนึ่งใหม่ครับ โอเคเลยนะครับใช้งานได้ดีทุกอย่างนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเครื่องนี้เสียงดีนะครับเสียงดีนะครับนานๆจะมาสักทีหนึ่งนะครับหายากอยู่นะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับเครื่องสภาพถือว่าสวยนะครับขอบคุณมากครับ